สวัสดีค่ะ ทุ่มกับไป 20 นาทีเนาะค่ะ พาเพื่อนๆ ดูบรรยากาศรุ้งกินน้ำค่ะ ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ อันนี้เป็นบ้านแม่ส้มเนาะค่ะ แม่ส้มออกมาจากบ้าน ว่าสิเอาขยะไปถิ่ม แล้วกันย่างเลาะเบิ่งเห็ดแหน่ แม่ส้มเลยพ้อรุ้งกินน้ำค่ะเพื่อนๆ พ้อรุ้งกินน้ำเลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็น เห็นบ่คะ โค้งลงโค้งอยู่ เมื่อกี้มีสองเส้น หายไปแล้วเส้นหนึ่งค่ะ มืดบ่คะกล้อง อ้อมถึงหลังคาพี่น้อง แม่ส้มปรับแสงเห็นบ่ อ้อมถึงหลังคาพี่น้อง โค้ง เห็นบ่ กลมๆ โค้งๆ นี่นะคะ รุ้งกินน้ำฟินแลนด์ โค้งเลยพี่น้องเอ้ย งามขนาดค่ะ มืดบ่คะพี่น้อง <laughs> โอเค เว้าปานไลฟ์สดเนาะ <laughs> ถ่ายวิดีโออยู่ผู้เดียวก็ได้ <laughs> โอเค ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ